ไม่เอานะกูบอกเลยนะกูถามพ่อกูตายไปเนี่ยพ่อว่าไงกูบอกว่าเอาลูกดีวะ เงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้แฮ่ แต่นึกในใจเอาเงินดีกว่าลูกมันตายแล้วแฮ่ บ้าบอไม่เอาอย่างงี้สิพอทุกคนมันจบแล้ว 3,000 คนที่เข้ามาจบแล้วแล้วฝากบอกพี่ๆอเวนเจอร์ทุกคนนะครับที่โอ้โหออกมาแต่ละคนนี่พึบพับพึบพับเดี๋ยวเห็นนู่นเดี๋ยวเห็นนี่นั่นมันจบแล้วจริงๆจบจริงๆจบแบบงงๆจบเหมือนหนังเกาหลีอะ <laughs> จบแบบมาเกาหลีนะกูบอกเลยนะ
เขาเป็นคริสไม่เขาไม่มาให้เห็นหรอก
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเข้าเขาอื่นหรอกไปเข้าแฟนเขาดีกว่าไปเข้าไม่ต้องเข้าแม่แล้วเข้าแฟนดีกว่า เข้าแฟนดีกว่า
เข้าแม่เข้าบ้านไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เข้าแฟนดีกว่าวันหลังขอโทษเข้าแฟนดีกว่ากูเข้าใจแล้ว ว่าทำไมไม่โทรหาแม่กูเข้าใจแล้วกูขอโทษกูขอโทษกูผิดคราวนี้กูผิดกูขอโทษดีวายด้วยสวยๆเลยกูขอโทษกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจเต็มสมองกูแล้วกูเข้าใจแล้วกูขอโทษเลยบู๊ หอนกันทั้งเนี้ยสาธุนะโมนะนะโมสาธุภะคะวะ ก็ต้องยอมเขาอะต้องง่อยเขาละตอนเนี้ย มันจบไปละมันจบไปละนี่เปิดข่าวลอยๆนี่ไม่ดูแล้วนะเปิดข่าวลอยๆเปิดข่าวให้แบบ มีเสียงกินดินเนอร์กินอาหารหมาดินเนอร์กูพอละกูจบละ มันหมดแล้วทุกคนมันพอละ กูพอละผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนที่ดูตอนเนี้ยคิดเหมือนผมกูพอละกูเหนื่อยละกูอยากพักผ่อนละ โอ้โหนักสืบโคนันตั้งไม่ถึงอาทิตย์กูไปละนักสืบโคนันไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ ไม่ต้องไปเตะใครแล้วล่ะผัดมือกันเร็วขอโทษนะนี่ก็นึกว่าวิ่งผัด โหทุกคนใส่ไม้กันพับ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  สุดยอด สุดยอดเลย
ปรากฏ last boss มาวางเงินปึ้ง
สุดยอดเลย ทุกอย่าง
last boss มาปึ๊บ
เหมือนป่ะเหมือนตอนเนี้ย skin หมาทองกูได้ skin หมาทองอ่ะทุกคนตอนนี้ผมมี skin หมาทองเว้ย
last boss วางมาปึ้ง
กูบอกเลยว่า skin หมาทองนี่กว่าจะได้มานี่ไม่ได้ง่ายๆนะอาทิตย์หนึ่งนะ skin หมาทองผมเนี่ยโอ้โหยากมากเลย